แตกตื่นทั้งตลาดเมื่องูยักษ์โผล่ขึ้นมา ก่อนชายปริศนาใช้มือเปล่าจับลากข้ามถนน เป็นอีกคลิปเหตุการณ์สุดระทึกที่เรียกได้ว่าทำเอาคนแตกตื่นตกใจกันทั้งตลาด เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ เจมส์ ไคเซน ได้โพสต์คลิปวิดีโอ หลังจากมีน้ำท่วมขังบริเวณตลาดปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนจู่ๆได้เกิดเหตุการณ์สุดระทึกที่ไม่คาดคิดขึ้น โดยคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนของตลาดปากน้ำ เมื่อจู่ๆมีงูตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของ รวมถึงชาวบ้านที่มาจับจ่ายใช้สอย และกำลังหาวิธีจัดการกับงูตัวใหญ่นี้ แต่จู่ๆก็มีชายนิรนามเดินเข้ามา และใช้มือเปล่าจับหางงู ก่อนลากงูตัวใหญ่ข้ามฝั่งถนนไปแบบหน้าตาเฉย ท่ามกลางความมึนงงของชาวบ้าน และพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณดังกล่าวอย่างมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ